แม่ไม่มีพื้นฐานเริ่มต้นสอนอังกฤษลูกยังไงให้ง่ายและเร็วที่สุด คุณใช่ไหมคะที่อยากจะสอนลูกให้พูดภาษาอังกฤษ อยากจะให้ลูกเนี่ยสามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้ แต่ก็รู้สึกว่าฉันน่ะไม่มีพื้นฐาน ฉันยังไม่เก่งพอ ยังรู้ศัพท์น้อย กลัวสอนผิด กลัวพูดผิด แล้วเริ่มต้นไม่ถูก ไม่รู้จะทำยังไง วันนี้นะคะ ไก่มีเทคนิคง่ายๆนะคะสำหรับคุณแม่ที่ไม่มีพื้นฐาน ถ้าคุณดูคลิปนี้จนจบนะคะ คุณก็จะได้เทคนิคง่ายๆที่สามารถนำไปปรับใช้กับตัวคุณ แล้วก็ปรับใช้กับลูกได้ทันทีค่ะ แรกนะคะ ให้กำจัดความคิดลบๆที่มันอยู่ในหัวคุณออกไปให้หมดก่อน ไม่ว่าฉันไม่เก่ง ฉันเรียนมาน้อย พูดผิด กลัวออกเสียงผิด ความคิดเหล่านี้มันจะทำให้คุณเนี่ยไม่สามารถก้าวต่อไปข้างหน้าได้ เพราะคนที่เขาสามารถสอนลูกให้พูดภาษาอังกฤษได้อะค่ะ เริ่มต้นเลยเขาก็ไม่ได้เก่งไปมากกว่าคุณ เขาก็เริ่มจากจุดที่ไม่เก่งมาก่อน แต่สิ่งที่เขามีคือเขามี growth mindset หรือว่าความคิดที่มันเป็นไปได้ค่ะ ไม่เก่งฉันก็เรียนรู้ได้ ออกเสียงผิดฉันก็สามารถฝึกฝนได้ รู้คำศัพท์น้อยเราก็สามารถเพิ่มคลังคำศัพท์ได้ และถ้าคุณมีความคิดแบบนี้นะคะ ไม่ช้าไม่นานคุณก็จะถึงเป้าหมายได้อย่างรวดเร็วค่ะ และข้อที่สองนะคะ ก็คือคุณจะต้องฟังภาษาอังกฤษเยอะๆค่ะ คำว่าฟังเยอะๆ ซึ่งไก่พูดไปหลายคลิปแล้วนะคะ ก็คือไม่จำเป็นต้องฟังให้เข้าใจ ไม่จำเป็นต้องฟังฝรั่งให้ออกทั้งหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ขอเพียงแค่คุณฟังฝรั่งจนชิน เปรียบเสมือนกับเด็กทารกที่เขาสามารถพูดภาษานั้นๆได้ ก็คือเขาฟังคุณพ่อคุณแม่ของเขาจนชิน หรือแม้แต่ลูกเราที่สามารถพูดภาษาไทยได้ เพราะว่าเขาฟังจนชินนั่นเองค่ะ ซึ่งการฝึกแบบนี้นะคะ มันจะทำให้จิตใต้สำนึกของคุณเนี่ยเริ่มคุ้นชินกับเสียงของเจ้าของภาษา แล้วพอคุณไปเรียนรู้คำศัพท์ เรียนรู้ประโยคเนี่ย คุณจะจำได้รวดเร็วมากกว่าคนที่ไม่เคยฟังเลยค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือคุณจะต้องเริ่มต้นจากประโยคสั้นๆก่อนค่ะ หมายความว่าคุณต้องคอยเรียนรู้ประโยคสั้นๆที่คุณไม่จำเป็นต้องแต่งเอง สามารถนำไปพูดกับลูกได้เลย ซึ่งตอนนี้นะคะในช่อง YouTube ของไก่นะคะ ชื่อเดียวกันกับใน Facebook เลยนะ ก็มีทำซีรีส์ฝึกคิดเป็นอังกฤษสำหรับแม่ที่ไม่มีพื้นฐานค่ะ ไก่ก็ได้รวบรวมประโยคสั้นๆเอาไว้ที่คุณสามารถนำไปใช้พูดกับลูกได้เลย ไม่จำเป็นต้องแต่งเอง แล้วถ้าคุณฝึกฝนประโยคเหล่านี้นะคะ มากกว่า หนึ่งร้อย ประโยคเป็นต้นไปเนี่ย คุณก็จะสามารถพูดภาษาอังกฤษกับลูกอย่างน้อย ห หนึ่งถึงสอง สถานการณ์ได้ค่ะ และคลิปนี้นะคะ ไก่ก็มีเพียงเท่านี้ ถ้าคุณชอบคลิปนี้หรือเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์แบ่งปันออกไป แล้วก็อย่าลืมกดติดตามครูแม่ไก่สอนลูกสองภาษาแบบง่ายๆ ได้ในทุกๆช่องทางค่ะ และวันนี้ไก่ก็ต้องลากันไปก่อนค่ะ พบกับไก่ได้ใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ